มหารัตนกูฏสูตร ตอนที่ สี่สิบสี่ อุปมาแห่งจิตสองประเภท เจริญพรญาติโยมผู้ร่วมจาริกในธรรม เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงถึงความแตกต่างระหว่างจิตของพระสาวก และจิตของพระโพธิสัตว์แล้ว เพื่อให้พระโพธิสัตว์กุมารีสุมติ และมหาสมาคมได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น พระองค์จึงได้ทรงยกอุปมาขึ้นเปรียบเทียบ ดูก่อนสุมติ เธอจงพิจารณาดูเถิด มีพ่อค้าสองคนเดินทางข้ามทะเลทรายอันกว้างใหญ่ พ่อค้าคนแรกนั้นมีเป้าหมายเพียงเพื่อจะนำพาทรัพย์สินของตนไปให้ถึงเมืองท่าที่ปลอดภัย เขาจึงเลือกเดินทางในเส้นทางที่สั้นที่สุด และหลีกเลี่ยงอันตรายทั้งปวง เมื่อเขาไปถึงจุดหมายแล้ว เขาก็จะพักผ่อน และเสวยสุขจากทรัพย์สมบัติของเขา นี่เปรียบประดุจจิตของพระสาวก ผู้มีเป้าหมายคือพระนิพพาน ท่านจึงเลือกเดินทางสายตรง ละทิ้งซึ่งภาระทั้งปวง และเมื่อบรรลุถึงเป้าหมายแล้ว ท่านก็ดำรงอยู่ในความสงบสุขนั้น ส่วนพ่อค้าคนที่สองนั้น เขามิได้เดินทางเพียงลำพัง หากแต่เขาเป็นหัวหน้ากองคาราวาน ที่มีผู้คนและทรัพย์สินติดตามไปอีกมากมาย เป้าหมายของเขามิใช่เพียงการไปถึงเมืองท่า หากแต่คือการนำพาทุกคนในกองคาราวานไปให้ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย เขาจึงต้องเลือกเส้นทางที่แม้จะยาวไกลกว่า แต่ก็มีแหล่งน้ำและโอเอซิสสำหรับทุกคน เขาต้องคอยระวังภัยจากโจรผู้ร้าย คอยดูแลผู้ที่เจ็บป่วย และคอยแบ่งปันอาหารและน้ำให้แก่ผู้ที่ขาดแคลน แม้เขาจะไปถึงจุดหมายช้ากว่าพ่อค้าคนแรก แต่ความสำเร็จของเขานั้นยิ่งใหญ่กว่า เพราะมันคือความสำเร็จของส่วนรวม นี่เปรียบประดุจจิตของพระโพธิสัตว์ ผู้มีเป้าหมาย คือการนำพาสรรพสัตว์ทั้งปวง ไปสู่พระนิพพาน ท่านจึงเลือกเดินทางในสังสารวัฏเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือ และเกื้อกูลสรรพสัตว์ ดูก่อนสุมติ เปรียบอีกอย่างหนึ่ง มีนักรบสองคนอยู่ในสนามรบ นักรบคนแรกนั้นมีฝีมือเก่งกาจ เขาสามารถฝ่าวงล้อมของข้าศึก และหลบหนีออกจากสนามรบไปได้แต่เพียงผู้เดียว เขารอดชีวิตและได้รับอิสรภาพ นี่เปรียบประดุจจิตของพระสาวก ผู้สามารถเอาชนะกิเลสมารและหลุดพ้นออกจากสนามรบคือสังสารวัฏไปได้ ส่วนนักรบคนที่สองนั้น เขาก็มีฝีมือเก่งกาจเช่นกัน เขาสามารถหลบหนีไปได้ทุกเมื่อ แต่เขาหาได้ทำเช่นนั้นไม่ เขากลับเลือกที่จะต่อสู้อยู่ในสนามรบต่อไป เพื่อที่จะปกป้องเพื่อนทหาร และพระราชาของเขา เขายอมเสี่ยงชีวิตของตนเอง เพื่อชัยชนะของกองทัพทั้งหมด เขาคือวีรบุรุษที่แท้จริง นี่เปรียบประดุจจิตของพระโพธิสัตว์ ผู้ซึ่งสามารถบรรลุนิพพานได้ทุกเมื่อ แต่ท่านกลับเลือกที่จะดำรงอยู่ในสังสารวัฏต่อไป เพื่อที่จะปกป้องสรรพสัตว์และเชิดชูธงชัยแห่งพระสัทธรรม ดูก่อนสุมติ ด้วยเหตุแห่งอุปมาเหล่านี้ หนทางของพระโพธิสัตว์จึงได้รับการขนานนามว่า มหายาน หรือยานอันยิ่งใหญ่ เพราะเป็นยานที่สามารถบรรทุกสรรพสัตว์ไปได้เป็นจำนวนมาก ส่วนหนทางของพระสาวกนั้น ได้รับการขนานนามว่า หีนยาน หรือสาวกยาน หรือยานที่เล็กกว่า เพราะเป็นยานที่มุ่งเน้นการหลุดพ้นเฉพาะตน แต่เธอจงเข้าใจเถิดว่า ทั้งสองยานนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นหนทางที่ประเสริฐ และเป็นอุบายธรรมขององค์พระตถาคต เพื่อโปรดสรรพสัตว์ผู้มีอัธยาศัยแตกต่างกัน การเดินทางเพื่อชื่นชมอัญมณีเม็ดที่ สิบแปด สุมติ กุมารี ปริปริชฉาสูตร ได้จบสิ้นลงแล้ว ในวาระต่อไป กองคาราวานแห่งธรรม จะเดินทางไปพบกับอัญมณีเม็ดที่ สิบเก้า ซึ่งจะนำเราไปสู่เรื่องราวของพระโพธิสัตว์กุมาร ผู้มีนามว่าคงคาทัตตะ และการแสดงธรรมว่าด้วยการละทิ้งซึ่งความเย่อหยิ่งจองหอง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร